สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมประตูนิสสันนาวาร่านะครับ รถนิสสันนาวาร่าประตู เปิด จากด้านในไม่ได้นะครับ ข้างนอกเปิดได้แต่ว่าข้างใน เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะประตูนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะมีน็อตซ่อนอยู่ ใช้ไขควงแบน งัดฝาขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นน็อตหนึ่งตัว น็อตออกนะครับ แล้วก็แกะ ตัวครอบนี่ออกก่อนนะครับ นี่ จะมีเดือยอยู่นะครับค่อยๆงัด นี่ครับ จากนั้นใช้ไขควงแบนงัดขอบข้าง จากด้านล่างก็ได้ครับจะมีช่องอยู่ จะมีหมุดล็อกอยู่นะฮะ อ๋อ ออกเลย ฝานี่ออกก่อน แล้วก็ยกขึ้นครับยกขึ้นเลย จะมีแจ็ค ติดกับประตูหนึ่งตัวนะฮะ ใช้ไขควงกด กดแล้วก็ถอดออกเลย นี่ครับ จากนั้นเรามาเช็คดูว่า เดือยตรงนี้หลุดไหม ถ้าหลุดเราก็ จับยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ เดือยตัวนี้ ยกมือมันจะหลุด ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียตังค์ไปที่ร้านนะ โอเค เราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้ ถอดออกแล้วก็ยก ออกมาทั้งชุดแล้วก็เช็คตัวนี้เลย แต่ของผมเช็คแล้วครับ ใส่ มันไม่หลุดนะ เป็นอันว่า ทดสอบดูนะครับว่าใช้ได้ไหม นะครับ ปิดจากด้านในแล้วก็เปิด โอเค ใช้ได้